ครับวันนี้จะมาปลูกต้น อิพิด่างขาวนะครับ ตัวนี้ก็คือถือว่าภูฉีกนะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับ ก็ปลูกไม่ยากนะครับเดี๋ยวผมใช้สูตรดินแบบง่ายๆนะครับ ก็เอา มะพร้าวสับหนึ่งส่วนนะครับ ดินภูเขาไฟครึ่งส่วน แล้วก็ ดินหมักก้ามปู ครึ่งส่วนเหมือนกันครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าเราคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเราปลูกกันครับ เนี่ยครับเราคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย แล้วเดี๋ยวเราก็ปลูก หาหาหลักมาปักนะครับ แล้วก็ปลูก หรือว่ามะพร้าวสับ ต้องแช่น้ำก่อนนะครับ แล้วหินภูเขาไฟนี่ เราจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ครับ ถ้าเรามีมะพร้าวสับใหญ่ แต่ถ้าเราไม่ใส่เนี่ยพอระยะยาวเกินปีไปนะครับ มะพร้าวสับมันยุ่ยนะครับ ต้นใหญ่จะเน่านะครับ ต้นไม้เราจะเน่า ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราปลูกกันครับ นะครับ ผสมดินเรียบร้อยแล้วก็หากระถางมานะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กไปนะครับ แล้วก็รองด้วยหินก่อสร้างนะครับ หินก่อสร้างใส่สักสองนิ้วนะครับ เพื่อให้มัน ไม่ไม่แฉะเกินไปนะครับ แล้วดินใส่เลยครับ ใส่ไป สักหน่อยหนึ่ง เราก็หาหลัก มาปัก นะครับ หลักปักเลย แล้วก็ ใส่ดินไปให้หลัก หลักนี่ก็คือ ไปซื้อก็ได้ครับ แต่นี้ผมใช้ตะข่ายนะครับ ตะข่ายเป็น รูๆนะครับ แล้วก็ เอาเชือกมัด แล้วเอาข้างในคือใส่ มะพร้าวสับนะครับ ใส่มะพร้าวสับยัดเข้าไปข้างใน ประมาณนี้ครับ แต่เราปลูกไป แล้วหลักยาวสั้นแค่ไหนก็ตามใจนะครับ โดยดูนี้ผมใช้หลักยาวหน่อยนะครับ เพราะว่า ใช้ยาวๆหน่อย พอเคยปลูกหลักสั้นไปเดี๋ยวก็แป๊บเดียวสุดเสาแหละ ประมาณนี้ครับ เราก็คอยตัดหรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับ นะครับ ได้ดินเรียบร้อยกดให้แน่นนะครับ แล้วก็เอา อี พี ของเราเนี่ยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวกดให้แน่นก่อน หลักจะล้มแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ปักหลักให้แน่นดีแล้วครับ ก็เอา อี พี ของเรามาปลูกเลยนะครับ ตัวนี้ปลูกก็ ใช้แสงสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่ต้องใช้แสงเยอะมาก แล้วก็ลดน้ำยาเร่งรากหรือไม่ลดก็ได้นะครับ ตัวนี้ เพราะมันรากติดแล้วเราชำมาสักพักแล้วนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ แล้วเดี๋ยวเป็นยังไงใต้เสา ไปโตขึ้นแล้วเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะคอยอัปเดตให้ดูดูให้ดูนะครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับปลูกเสร็จแล้วก็หาที่วาง มันแดดครึ่งวันเช้าก็ได้ครับ ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวจะรดน้ำไปดูนะครับน้ำต้องแห้งไวนะครับ รดไปเนี่ย น้ำแห้งเลยไม่มีขังนะครับ แค่น้ำขังแค่นั้นนะครับ นี่ครับต้นอิพิด่างขาวนะครับตัวนี้ปลูกมายี่สิบหกวันนะครับ ก็ยังไม่แตกยอดแตกอะไรนะครับก็ประมาณนิ่งๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวรอไปเรื่อยๆแล้วคอยอัปเดตดูเรื่อยๆครับว่าเป็นยังไงนะครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับ ต้นอิพิด่างขาวนะครับ ตัวนี้ก็ปลูกมาหนึ่งเดือนกับเจ็ดวันแล้วนะครับเนี่ยครับ ก็เริ่มยาวนิดหน่อยแล้วก็เราก็ขยันมัดนะครับมัดให้ขึ้นเสาไปนะครับประมาณนี้ครับ ก็รดน้ำวันละครั้งครับ ตัวนี้ถ้าโดนแดดได้ก็ดีครับตรงนี้เข้าฝนครับแดดออกน้อยมากครับก็ ระวังเน่าอย่างเดียวครับตอนนี้ เราจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆครับ นี่ครับต้นอิพิด่างขาวครับตัวนี้ปลูกมา สองเดือนกับห้าวันนะครับก็นี่จะสุดเสานะครับ ก็ถือว่าโตไวเหมือนกันนะครับ ก็รดน้ำวันละครั้งครับบางทีก็ถ้าฝนตกก็ ข้ามๆไปนะครับ นี่ก็ ง่ายนะครับตัวนี้ใบเขายังไม่เปลี่ยนเปลี่ยนรูปนะครับ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับก็เลี้ยงๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวถ้าเขาเปลี่ยนก็ จะถ่ายดูเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับต้นอิพิด่างขาวครับตัวนี้ปลูกมาสามเดือนกับยี่สิบแปดวันนะครับก็ดูครับ ใบก็เริ่ม ฉลุมาแล้วครับ นี่ใบก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็ก่อนก็เริ่มมีรูเพิ่มมานะครับ นี่ครับแล้วก็ใบนี้ ก็เริ่มมีรูเล็กๆแล้วนะครับ เล็กๆเนี่ย มีใบนี้เปลี่ยนร่างแล้วนะครับนี่ ฉีกมาแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวใบหน้าคง ฉีกกว่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวจะถ่ายดูเรื่อยๆนะครับเป็นยังไงนะครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับ ต้นนี้คืออิพิด่างขาวนะครับ นี่เริ่มแปลงกายแล้วนะครับ ตัวนี้ถึงปลูกถึงวันนี้นะครับก็ปลูกมา เจ็ดเดือนสิบเก้าวันแล้วครับนี่นะครับแตกใบใหม่ก็ แปลงร่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับปลูกแดดครึ่งวันเช้านะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ